สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับ วันนี้ ไม่ได้ติดลมครับนี่ ติดแต่หลังคาเขานี่แหละครับ <laughs> โอ้ จิมาซอยเขาแต่แท้ได้นี่ครับนี่ <laughs> เอา กำลังแก้ปัญหาอยู่ครับ หาวิธี ทั้งขางนี่ก็หลุมขี้ครับนี่ ขออภัยในบางลีลานะครับคำพูดไม่สุภาพ <laughs> โอ้ยนี่แหละครับรถเสาสูงเมืองเอาโลดครับนี่ บ่ work หรอกครับ ถอยมาจะมาช่วยน้องส้มโอครับน้องส้มโอติดครับนี่ตรงนี้นี่ มิดล้อเหมือนกันครับนี่ ทีนี้แก้ปัญหา ดีดเอาครับนี่ เอา ตัวนี้เราเอาดินใส่หนุนล้อก่อนครับนี่
ใส่สูงเติมจังสิยินเนี่ย
ไม่ใช่ใส่สูงใส่กันมาให้มันจบไปเฉย เลือดพอเยอะ
ถอยตรงมาก่อนดิเนาะถอยตรงมาแล้วจังหัก
เนี่ยให้มันให้ล้อมันนู่นเราก็บิด
ถอยตรงให้มันจักหน่อยแล้วก็หักตูดหักตูดหักตูดให้มันมาขับขวา
ช่วยกันคนละไม้
เอา ทีมงานหกล้อเราก็อย่างนี้นะครับช่วยกันครับ เป็นสินน้ำใจ มันก็มีทีใครทีมันครับถ้าเราไม่ช่วยเขา
พอแล้วไปเลย
เอาเกียรติมาถือกล้อง
ไป
เอานะเพื่อนมาพากน้ำนี่
ไล่สุด
พากว่าเป็นหรอก
เพลงอินเดียเหรอ
ฮะ
เพลงอินเดีย
เอาอินเดียแดงเบื้อง
เอาไอ้นั่นก็ได้ ไอ้นี่ก็ได้
<laughs> อะไร
นี่นะคนนาฮิ
เอานะเพื่อนนี่มาซื้อไอ้แน่นี่ถือไทย
เรื่องไปเคร่งเครียดอะไร
นี่มาถ่าย
ไปเบิ้ง
ไม่ได้หรอกต้องเป็นคนอารมณ์ดี
จะลือบ้านก็แล้ว
ไม่ได้ติดลมครับติดหลังคาครับ
ถอยตรงกันนี่เนาะ
ถอยมาเนี่ยมานี่เราเดี๋ยวกูจะบอกให้บิดเราค่อยบิดถอยมาก่อนให้มันได้ระดับ
ถอยมาก่อนถอยตรงมาก่อน
ปอนถ้าเรียกพวกมาได้
หักทุกทีเลย หักขัว
ทำมาเลย
คือหักแบบถอยมา
เออ
เอายาวมาก่อนเอาเลย เลยบิดพวงมาลัย
หักขัวเออนั่นละ
เลยเลย
เออมาเลย ดำรถ โอ้ดำกูออกมาได้อยู่
เออคิดได้ยังไงคิดได้ยังไง ก็ดำแป๊บนึงก็ได้กระเทินข่าวเขามาแล้ว
เดี๋ยวมันเกลียดก็ได้มันเกลียดดำนี่ก็ได้มันดันนี่
บอลดำเลยดำเลยเดี๋ยวให้เจนดัน เออได้เจนดันไปได้ดัน
ดันไปใส่หลุมน่ะ ดำรถ
ดันไปใส่หลุมรถติด
เอา ทำไงเราขับออกไปออกมา
อันนี้เขาบอกหยุดแล้วรถติด มันก็ติดหมองน้ำมันไหลมา
ดำเบิดรถ
อ่างน้ำมาตักเนาะ
อีก
โอ้ย
เลยเลยไปเลย
หาโมง
โอ้มันหยุดแล้วมันหยุดเปลี่ยน
ยกอีก
มันบอกหาโมงไปจอด
มาเจ็ดมา รถ เลย
รถขึ้นแล้วครับนี่ ก็มือจีก็เทตรงนี้ครับหน้ารถไถครับนี่ ดันทำทางขึ้นมาครับ
เป็นรถยางใหญ่ยางน้อยมันจะ
ยกเลยแล้ว ยังน้อยมิดมิดจักแล้วมัน
ผมลุกเลย
นี่ครับ
เขาไม่ได้ทุบกองดินเนี่ยที่มันมีกองดินทางคุณพุทธไถปล่อยปล่อย กองดิน โอ้ยเฮ็ดยังเฮ็ดบ่ได้ ยกล่างยกบ่ได้
แล้วก็ แชร์ประสบการณ์ครับรถติดอย่างนี้เนาะ แชร์ประสบการณ์ บางหน้างานก็อาจจะไม่เหมือนกันก็เอาไปปรับสูตรใช้กันเอาครับ แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆครับ ประสบการณ์เรา
มาแต่สีมา ไม่ต้องถอยถึงนั่นนะถอยแค่เพื่อนนะถึงนู่นจมอีกนะ
ถ้าเป็นยาง825เมื่อกี้นี้ ไม่มีสิทธิ์โยกเลยครับนี่
โอ้ติดแล้วก็กินข้าวอยู่พี่ล่ะ
นอนกินข้าวลิง <laughs> คำพอดีครับนี่เวลา ยาง825หน้ายางมันแคบครับ ทีนี้โยกบ่อยก็ ลงไปเรื่อยลงเรื่อยครับ ไทยแหน่เล่าวแหน่แหละเด้อครับพี่น้องเอ้ย
เอาไปลงมาไปหยุดคนละเดียวเนี่ย
ฮะ
ลงมันไปหยุดคนละเดียว
สร้างโพดกลับเหรอวะ
ไม่ใช่คนขับรถกลับอย่างนี้เองไม่ไปยักที
เอาบันนี้พญสีครับบันนี้ พญสีเบรกติดครับโอ้เบรกล้อหลังขางกลัวผมต้องกลับไปแก้ไขอีกครับถึงยามมือแรง ขึ้นแม่แรงพุ่นละครับเฮ็ดอยู่บ้าน
ถอดออกมาขัดกระดาษใต้ขัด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 
พอแล้ว
เปลี่ยนน้ำมันเบรกไหม มันเบรกเข้ากัน โอ้ยมือกูแล้วในกรุงเทพอีก บ่อุดเลยจ้ะ อันโอมแหลมนี่ติดดุมันเป็นยังหูบ่เบรกติดดุนี่ สปริงดึงอ่ะมันย้อนตัวนึง พอเหยียบเบรกแล้ววันนี้ มันสปริงมันบ่ดึงอ่ะ มันดึงบ่แห้ง
สปริงมันล่า
เออ
มันอ่อนกำลัง
โอ้ส่วนสิหูมาอยู่บ้านนอกมัน สร้างบ้านนอกจริง สร้างในกรุงเทพบ่ไม่เก่งเลย กูซ่อมเกียร์หมด40,000อยู่อยุธยา ก็คือสร้างบ้านนอกเขา
คือสีบัวไปดอกนี่ถอย
แต่คนขับรถเก่งนี่คือพวกขับรถดินใต้ล่ะ
ข้านไป
พวกนี้มันกินมาก <laughs> ขับรถเก่งครับ ไฟกระพริบสองทางมันมาจากไหนมาจากพวกขับพุทธล้อเนี่ย คนพุทธล้อเมายาบ้าเขาก็ดู เอายาก
ครับเบรกเจ้าปัญหาครับติด
โอ้ต้องไปทางเดียวกันครับ
เราหักเลี้ยวโพดเดี๋ยว
เดี๋ยวยาวไปก่อนยาวก่อน
เดี๋ยว
ยาวก่อนยาวก่อน
คันนี้ก็ยางเก้าเหมือนกันครับนี่
โอ้รถพวกเครื่อง รถคันนี้มันแรงกว่าคันนั้น เวลารถคนแห้งเหรอ หัวเด้อมันติดลมมันจะพอเอ้ย
รถผมเนี่ยสั่งต่อแต่ละคันผมสั่งยางเก้าอย่างเดียวครับนี่
ไปเอกได้น้ำของไว้นั่น ไปเอกไปเอก
ออกกล้องออกกล้อง
เมื่อยแล้วว่ะไม่อยากให้ไปอีกว่ะ
เอา
รถเงินก็ติด
อันเจ้าจมอยู่นี่เครื่องขึ้นอ่ะ
ฮะ ว่าได้กินต้มไก่อยู่นี่หรอ
ผ่านตลอดครับนี่
แม่นดี
จมนะต้มขาไก่ต้มเลยแล้ว
นั่นแหละเสียงทอปันไว้รุ่นครับโอ้ยเบิ้ลรถ ไหนคือบ่ติดมันคือยังอันนั้นอยู่ เบรกติดหลายบ่
อ่อนแห้ง
บ่แม่นยางหัวบ่พอนี่ ล้อซ้ายนี่ โอ้ล้อนอก
อ่อนยางกัดแห้ง
ล้อนอกนี่อ่อนเด้นี่เบิ่งนั่นยางห้อยยางนะ
มันก็อ่อน อ่อน
จะแม่นอ่อนคือมันหัวบุโอ้ยมันหัวตัวนั้น
มันหัวตัวนั้นน่ะ หัวเหลือง
หัว
ของกูยังล่มหลายกว่าอีกก่อน
เอาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
รถแม่มา